สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะคะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กพารวยอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะสำหรับวันพฤหัส วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก นะคะธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะในยามค่ำคืนอีกเหมือนเดิมคือเก่าเนาะสำหรับสายดึกอดใจรออยู่เป็นหมู่กันกับล็อกกิ๊กพร้อมเด้อสำหรับใครที่ยังไม่นอนเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็จะมีของมาดามคำนวณแล้วก็ของซองสุวรรณเนาะค่ะมาวางต่องวดสำหรับลาวพัฒนา งวดมื้ออื่นเนาะสำหรับแนวทางใหม่ของพรุ่งนี้ ก่อนที่เราสิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางใหม่กันก็ก่อนอื่นล็อกกิ๊กก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆนะคะที่เข้ามาบ่ว่าสิเป็นคนเก่าคนใหม่ที่ยังคอยติดตามอยู่เสมอแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเปิดใจแล้วก็ให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องล็อกกิ๊กอีกเหมือนเดิมคือเก่าเด้อค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามทุกๆคอมเมนต์แล้วก็ทุกยอดดูเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางนะคะที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวเลขแนวทางอ่าของมาดามคำนวณแล้วก็ของซองสุวรรณนะคะสำหรับลาวพัฒนาที่ให้มาวางต่องวดอย่างต่อเนื่องเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียนเซียนกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณอีกเหมือนเดิมคือเก่านะคะเลขทุกตัวเอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะสำหรับถ้าเลขไม่เข้าไม่ปังเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดถ้าบ่เข้าเรากิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยแทนเซียนๆเด้อค่ะแต่สำหรับงวดที่ผ่านมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะของมาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะสังเกตเบิ่งว่าของเพิ่นอ่าตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดเนาะคันผู้ใดได้ติดตามในเบิ่งมื้อนี้ล็อกกิ๊กก็เลยจะเอาของแนวทางทั้งสองเซียนมาวางให้เบิ่งให้ได้ชมกันทั้งสองสองเซียนไปในคลิปเดียวกันพร้อมกันเนาะสำหรับแนวทางของมาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณเดี๋ยวเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดสำหรับงวดมื้ออื่นนี้เนาะค่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบเจ็ดต่องวดกันเดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันเลยค่ะอ่าค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางตัวเลขของซองสุวรรณสำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันพุธที่ผ่านมาเนาะค่ะวันที่ยี่สิบห้าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะของเพิ่นเข้าไปที่ตัววิ่งตัวรูดวิ่งแปดเนาะค่ะวิ่งแปดรูดแปดเนาะสำหรับแนวทางตัวเน้นตัวเจาะไปไม่ไม่ถึงเนาะค่ะตัวเน้นตัวเจาะไปบ่ฮอดไปบ่ฮอดแต่ว่าวิ่งรูดจังใดก็ไปผ่านเนาะผ่านวิ่งแปดบนออกเก้าแปดเก้าล่างออกเก้าเก้าว่าซั่น คือ เอฟ ซี ว่า เลขออกอีหยังก็เพิ่นว่า เลขออกแบบเจ็บใจขนาดบ่อีหยังน้อเพิ่นว่า เลขออกแบบ เจ็บใจ บ่แม่นซั้นดอกว่า เอฟ ซี ว่าเลขออกแบบโหดมากเนาะ โหดอีหลีค่ะ โหดอีหลี จั่งใดจั่งว่าสี่สี่เก้าเก้าแปดเก้าว่าซั้น ออกเก้าแปดเก้าล่างยังมาเก้าเก้าอีกนี่เนาะ ออกโหดอีหลีสำหรับลาวพัฒนา แต่ว่าของซองสุวรรณก็ไปที่วิ่งตัววิ่งตัวรูดเนาะ วิ่งรูดไปบ่สุดเนาะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะเลขเบิ่นเพิ่นก็บ่ได้เข้าเนาะ ถ้าแม่นว่าเขาอ่า เอฟ ซี บางคนก็ว่าบ่ได้บ่ได้เบิ่งเนาะบ่ได้เอาบ่ได้ตามจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็สิตามแต่ตัวเน้นตัวเจาะ อันนี้ล็อกกี้ก็เข้าใจเนาะ เพราะว่าให้มาเราก็อยากแบบ ตัดตัดทุนให้น้อยลงอะเนาะค่ะ ก็อยากได้มันมาเฮงๆปังๆอะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ วิ่งรูดของซองสุวรรณถือว่าผ่านเนาะ เข้าไปสองตัวมาตัวของเพิ่นก็ถือว่าเดินดีเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแนวทางต่องวด ไปเบิ่งต่องวดสำหรับมื้ออื่นวันศุกร์เนาะค่ะ วันศุกร์สำหรับ ซองสุวรรณลาวพัฒนาวิ่งรูดของเพิ่นให้มาสี่กับหกเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดให้มาสี่กับหก สองตัวหกหางให้มาสี่ศูนย์ หกศูนย์ สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สี่สอง แล้วก็หกสองเนาะ เน้นเจาะที่สี่หางคือมีสี่ศูนย์ หกศูนย์ สี่สอง แล้วก็หกสองเนาะค่ะสำหรับแนวทางสองตัวหกหาง ตัวเน้นตัวเจาะสี่หาง เลขเบิ้ลเพิ่นก็ให้มาสี่สี่กับหกหกเนาะค่ะ สามตัวสี่หางมีสี่หกศูนย์ สี่หกหนึ่ง สี่หกสอง แล้วก็สี่หกหกเนาะ เน้นเจาะที่สองหางนี้ค่ะ อ่ะ ผู้ใดมักผู้ใดอยากตามจัดไปต่องวดเนาะสำหรับซองสุวรรณ แคปหน้าจอเอาค่ะ นี่งวดใหม่เนาะงวดมื้ออื่นสำหรับซองสุวรรณ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าไปตัวจับคู่เนาะ ตัวจับคู่จับคู่ให้สองเก้าออกเก้าสอง นี่ก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดเนาะสำหรับเก้าสองวิ่งรูด วิ่งรูดเก้าแล้วก็เข้าไปที่ตัวเน้นตัวเจาะอาจจะเป็นตัวกลับเนาะให้เจ็ดสามออกสามเจ็ดเนาะค่ะสำหรับซองสุวรรณหลุดไปหนึ่ง ตั้งแต่ให้มาวางแนวทางนี่สิบงวดเนาะสำหรับเดือนนี้เนาะค่ะ หลุดเพิ่งจะหลุดไปสองงวดสำหรับซองสุวรรณเนาะเพิ่งจะหลุดไปสองงวดงวดหนึ่ง แล้วก็ต้นเดือนงวดสอง สำหรับแนวทางสิบงวดสิบงวดหลุดไปสองผ่านแปดอยู่เนาะ อ่าก็ นับตัววิ่งตัวรูดพร้อมนะเพราะว่าสายวิ่งสายรูดเพิ่นก็อาจจะบ่พลาดกันเนาะค่ะสำหรับ แนวทางของซองสุวรรณ งวดที่สิบเอ็ดกำลังจะมาถึงนี่งวดที่สิบเอ็ดเนาะขอให้มานขอให้เฮงขอให้เขาตัวนิ่นตัวเจาะ ปังสุดๆเนาะสำหรับซองสุวรรณอ่าแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อของมาดามเนาะค่ะ ไปต่อของมาดาม ของมาดามเพิ่นก็เข้าไปที่วิ่งรูดเหมือนกันเนาะเก้า ของซองสุวรรณเป็นแปดเนาะ ตัวนี้เอ่อตัววิ่งตัวรูดเพิ่นแปดของมาดามเป็นเก้าเนาะจับมาใส่กันนี่พอดีเลยเนาะค่ะสำหรับ สองเซียน แต่ว่าบ่ได้แลให้เบิ่งเนาะค่ะ ลงคลิปไผคลิปมันมื้อนั้นลงสามสามเซียนบ่ ซองสุวรรณกับ กับของผู้ใดอีก งวดนี้เลยจับมาใส่กับของมาดามเนาะมาดาม ลาวพัฒนาของเพิ่นเข้าไปที่วิ่งรูดเลขเบิ่นเพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะสำหรับเก้าเก้า คันผู้ใดสายวิ่งสายรูดนี่ไปได้แน่นอน แต่สิให้มาเอาตัวเน้นตัวเจาะนี่คือสิบ่ผ่านเนาะค่ะเพราะว่าไปบ่ถึงเนาะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนา ไปต่อเนาะไปต่อสำหรับแนวทางใหม่ของมาดามคำนวณเข้าไป งวดนี้ขอให้มานอีกเนาะค่ะ มาดามคำนวณ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาวิ่งรูดเพิ่นให้มาหากับศูนย์ งวดนี้ให้มาหากับศูนย์เนาะตัววิ่งตัวรูด สองตัวหกหางมีหาหนึ่งศูนย์หนึ่งหาสองศูนย์สอง หาสามแล้วก็ศูนย์สามนะคะเน้นจอที่สี่หางมีหาหนึ่งศูนย์หนึ่งหาสามศูนย์สาม เลขเบิ้ลก็จะมีหาหากับศูนย์ศูนย์อันนี้ก็อย่ามองข้ามเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขเบิ้ล ออกดีอยู่เด้เบิ้ลโดนๆมาลอยหลังมา <laughs> สามตัวสี่หางมีห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สองห้าศูนย์สามแล้วก็ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะเน้นเจาะที่สองหางก็คือห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สามนะคะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสามหาง ไปสามตัวสองหาง สำหรับลาวพัฒนา ลาวพัฒนาของมืออื่นเนาะค่ะ มื้ออื่นนี่ก็ขอให้ เอฟ ซี มันมาเฮงๆปังๆกันแล้วกันเนาะค่ะเนาะ ปังต่องวดหมานต่องวดสำหรับของมาดามคำนวณแล้วก็ซองสุวรรณมักของเซียนไหนจัดเซียนนั้นเนาะค่ะ เบิ่งเลขวิ่งงวดนี้เพิ่นบ่บ่ชนกันเลยเนาะ เอามาแลดูอ่ะลองลุ้นกันดูว่าแนวทางใครจะปัง ใครจะหมาน ใครจะเฮง ขอให้ปังไปพร้อมกันให้ เอฟ ซี ได้ล็อกกิ๊กก็ดีใจนำละค่ะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะล็อกกิ๊กก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนเดิมอีกเช่นเคยเนาะ ก่อนจะจากลากันไปในคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี มันๆเฮงๆปังๆกะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยเด้อช่วงนี้หนาว อากาศหนาว ก็ขอกราบขอบพระคุณตัวเลขแนวทางจากซองสุวรรณและก็มาดามคำนวณนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเหมือนเดิมคือเก่าเสมอมา ตลอดมานะคะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ